สวัสดีครับผมสบายดีครับมาพบมาพอกับนกสาวสวรรค์กับบ่าวลาวใต้อีกเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวลาวใต้จะมา เย็บ เสื้อกับกางเกงให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะครับเนาะ เป็นเสื้อห้า วาย นะครับเสื้อข้อปกห้า วาย แขนสั้นครับผม คลิปเสื้อนี่สาวสวรรค์เพิ่นก็ได้ลงไปเนาะสามคลิปเนาะบัดทีนี้บ่าวลาวใต้สิมาเย็บกางเกงให้เพื่อนๆเบิ่งครับ เป็นคู่กันเนาะเสื้อ เสื้อกับกางเกงเนาะครับเนาะชิ้นหลังกับชิ้นหน้าจึงจะแตกต่างกันหลายเนาะครับเนาะ ชิ้นหน้าจะหน่อยกว่า หน่อยกว่าชิ้นหลังเนาะครับเนาะนี่ชิ้นหน้าจะหอดแต่เพียงอยู่เนาะชิ้นหน้าเป่า ด้านข้างซ้ำกัน ข้างซ้ำกันแต่เป่านี่ เป่าชิ้นหน้าสิตื้นกว่าชิ้นหลังปกติอยู่แล้วเนาะครับเนาะ อ่าก่อนอื่นนะก็มาเบิ่งเนาะวิธีกางเกงของเรา มันจะมีชิ้นหน้าชิ้นหลังก็มีกระเป๋าขางเนาะครับเนาะเพิ่นตัดมาให้เรียบร้อยนะ กระเป๋าขางเนาะครับ กระเป๋าขางใส่ยาง นี่เนาะครับเนาะยางเอวของเราเพิ่นก็ให้มาเป็นม้วนใหญ่จังซี่เนาะ เป็นเบอร์หกสองหาเนาะครับเนาะ เอวยี่สิบสี่เพิ่นให้ตัดยี่สิบสี่ตัวนี้ อ่าครับผม เพิ่นสิแตกมาให้เพิ่นตัดมาให้เรียบร้อยเนาะอันนี้งานข้างนอกของบ่าวลาวใต้เพิ่นเพิ่น เพิ่นให้เห็นบ่าวลาวใต้เย็บผ้าก็ได้ส่งมาให้ให้เย็บให้เบิ่งเนาะครับเนาะ จ้างครับผมเป็นครูเลยอันนี้คือเพิ่นแตกมาให้เรียบร้อยเลย ปากกระเป๋าของเราเนาะใส่เพิ่นที่เพิ่นสิให้เจาะเนาะครับเนาะ มาเบิ่งความกว้างของปากกระเป๋าของเรา หกนิ้วเนาะครับเนาะเกือบหกนิ้วเนาะครับ ปากกระเป๋า จากเอวลงมาหาปากกระเป๋าตัวล่างสิบนิ้วเนาะครับเนาะ จากขอบเอวตัวนี้ ลงมาหาปากกระเป๋าบนนี้ กระเป๋าล่างนี่คือปากกระเป๋าของเรา สิบนิ้ว กระเป๋าคือกันเนาะครับเนาะกระเป๋าเพิ่นก็แตกมาให้เรียบร้อย ประมาณหกนิ้วคือกันนี่นะครับ นี่เนาะครับ ก่อนอื่นเราไปใส่กระเป๋าก่อนเนาะครับเนาะกระเป๋ามีเนาะครับ กระเป๋าสองชิ้นถ้าเอาชิ้น ด้านแท้กับด้านแท้ประกบกันเนาะครับ แสกมาเลยเนาะ แสกฟังได้ก่อนก็ได้เนาะครับ ใส่จักโพงหาเส้นแซกเลย อ่าเรียบร้อยเนาะกระเป๋าเฮา ข้างหนึ่ง เอาสองข้างเนาะครับซ้ายขวา ครับผมหลังจากที่เราได้ไปใส่กระเป๋ามาแล้วเนาะครับเนาะ ก็จะมาเริ่มเจาะติดติดกระเป๋าก่อนเนาะครับเนาะ อันนี้เป็น ข้างขวาเนาะครับเนาะ ติดกระเป๋าข้างขวาก่อน ซึ่งวิธีเจาะกระเป๋านี่ตัวนี้เป็นผ้า ผ้ายืดเนาะครับเนาะเออผ้าย่างยืดเนาะครับ กางเกงแอลย่างยืดเนาะครับเนาะตัวนี้ สังเกตว่าตัวน้ำแหลมนี่ขึ้นไปข้างบนหาตัวเอวเนาะ ตูดม้วนๆเนี่ยเอาลงมาเป่าเนาะครับเนาะลงมาปลายขาเนาะครับเนาะ มันมีสองชิ้นประกบกันสิ เอาชิ้นข้างล่างเอาออกเนาะครับเนาะลบ ตีออกดีๆเนาะครับ ซึ่งวิธีเจาะกระเป๋าเนี่ยจะแตกต่างแตกต่างกันกับกระเป๋า ที่ว่า เอวมีขอบเนาะครับเนาะ ที่เจาะแบบเดียวกันแต่ว่าผ่าจับผ่าบ่คือกันครับ ผ่ากระเป๋าอย่างที่ที่มีขอบกางเกงที่มีกระดุมมีหยังนะครับ ตามแตกเขาเลยเนาะครับเนาะปากกระเป๋าเฮาเบื้องนี้มาหาส่วนนี้เนาะครับ หลังจากติดปากกระเป๋าข้างซ้ายแดงก็มาติดข้างขวาเนาะครับเนาะ ข้างขวาของเราสิติดทางด้านหัวเอวก่อนเนาะครับ คือเก่าครับผม ตีออกดีๆครับ อลันแหลมนี่ขึ้นมาข้างบนครับ ประกบใส่คลิปที่เฮาไม้นี่เอามันตรงกันเนาะครับเนาะ แล้วก็เย็บ ย่ำลงมาครับ ประมาณตีนผีเนาะครับเนาะ ก็วนมาฝั่งนี้ครับ จับปีนกระเป๋าออกไปดีๆปัดไปบ่ให้มันเหยียบ เอาแตกตัวนี้กับแตกตัวนี้ส้นกันคือเก่าครับผม นี่ให้มันเลยแตกมากครับนิดนึง ว่าสิมาพาบนแตกนี่เลยบ่ได้ครับ นี่ก็ย้ำเนาะครับเนาะ อ่าวิธีติดกระเป๋าของเราก็ข้างซ้ายข้างขวาก็เรียบร้อยหลังจากติดแล้วก็มาเจาะเนาะครับเนาะ นี่เขาเอิ้นว่าเจาะกระเป๋า พาเห็นไปถึงมุมเนาะครับเนาะมุมสองมุม เสียงเข้าไปสิ ให้มันถึงมุมแต่แต่จะตัดเส้นได้นะครับเด้อ ถ้าถึงมุม นี่ครับให้มันถึงมุมมุมเท่าไรแห่งดีนะครับเนาะกระเป๋าให้สวยสวย เนาะครับเนาะ ตัดเสียงไปเลยครับ เจาะไปสองข้างครับผม อ่าหลังจากที่เขา พาเสียงเดี๋ยวเนาะสองมุมเขาเป็นจังสีครับ หมายมันถือเส้นได้มันถึงมุมนี่สิครับ จากนั้นเขาก็จะมาทับเนาะครับเนาะมาล่ม ล่มมาสิล่มตะเข็บมาด้านกระเป๋าเนาะครับเนาะอันนี้เป็นตัวกางเกงของเขาด้านนี้เป็นกระเป๋า ล่มมาฝั่งกระเป๋าครับ ทับริม เนาะครับเนาะสิล่มตะเข็บมาด้านกระเป๋า อันนั้นก็มาทับอีกขางหนึ่งเนาะครับเนาะ ลงมาทางกระเป๋าคือเก่าครับสองขาง สำหรับงานเจาะกระเป๋ากางเกงที่มีมีขอบมีเอวเนาะ ซึ่งบ่ได้ใส่เอวยางจังซี่บาวเราไต่กับสาวสวรรค์ก็ได้ลงไปเลยเนาะครับให้เพื่อนๆ กดไลค์เบิ่งนะครับเด้อ นี่หลังจากที่เราเจาะเดินทับเรียบร้อยเนาะ กลับ เอาเหลี่ยมเอามุมนี่ขึ้นมาเนาะครับเนาะ เป็นปากกระเป๋าจังซี่ ข้างนี้คือกันครับ สิเนาะ กระเป๋าเขาก็จะเป็นจังซี่เนาะครับ นี่ข้างบน หลังจากนั้นเขาก็จะมาลอกเมียนเนาะครับเนาะ ลอกปากกระเป๋าเขาเมียนเพื่อที่จะเอาไปประกบใส่กับชิ้นหลังเนาะครับ ลอกขางเมียนเนาะครับเนาะ จับเหลี่ยมออกมาดีๆครับ ให้มันตึงๆเนาะครับเด้อ ล็อกปากกระเป๋าเมียนก็ย่ำเมียนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาลองอีกส่วนนี้ หักมุมออกมาดีๆครับให้มันสวยๆ ให้มันตึงๆนะครับผ่ากระเป๋าก็ให้ตึงตึงน้ำกัน ถ้าที่มีแตกเขาอยู่นี่ก็ใส่ตามแตกก็ได้ครับ แล้วก็ย่ำเอานี่เมียนนะครับเนาะ ในข้างหนึ่งแล้ว ข้างนี้คือกันครับ กลับเข้าไปข้างในเนาะอันผ้านี่กระเป๋านี่ นี่เนาะครับ จับเดี่ยมข้างล่าง เช็คเบิ่งก่อนว่ามันตึงบ่ นะครับเนาะ ล็อกเมียนนะครับ ย้ำเมียน อย่างว่าย้ำข้างล่างบัดนี้ นี่ครับ หลังจากที่เราล็อกสองปากกระเป๋าเฮาเมียนได้ก็ คลิปหน้าเนาะครับเนาะคลิปที่สองนี่บาเราไต่สิ พาเพื่อนๆมาประกอบ แซกเป้า โพ่งเป้าหน้าเป้าหลังแล้วก็โพ่งขางเนาะครับเนาะ ขางกับแซก แซกอ่า ม้วนซ้าย ม้วนปลายขาเนาะครับเนาะแล้วก็คลิปที่คลิปที่สามของเราก็สิมาใส่ยางเนาะครับ สิ่งบาเราไต่ให้เบิ่งแต่ที่แรกเนาะครับเนาะ คลิปที่สองของเราก็สิมาเข้าตัวเนาะเข้าตัวเข้าเป้า แล้วก็ม้วนขา คลิปสุดท้ายก็จะมาใส่ยางให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะครับเนาะตัดยางจังใดจักนิ้วเนาะให้เพื่อนติดตามเบิ่งเอาเด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสบายดีครับผมนี่เนาะอันนี้มันก็สิ มันสิดวงได้นะครับเนาะปึ๊บนี่เรียบร้อยเป่าของเรา นี่